โอเคค่ะ ไม่ฉันคืออะไร เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร เวทปอยมาแล้วค่ะ เวทปอยชายป้ายส้มมาแล้วนะคะพี่จ๋าอุ
ลีลี้
ยตัวแรกอะไรเหรอลีเหรอ
ลี ลี
แบรนด์ลีค่ะ ตัวแรกลีนะคะ ลีค่ะ อ่า อุ้ยสวยอ่ะ เนี่ยพี่ทรงประมาณนี้นะคะ สามพันเจ็ดร้อย บาทราคาเดิม ใครเอารีวิวส่งฟรี ไซส์ประมาณ สามสิบถึงสามสิบแปด บวกลบนะคะ อุ้ย
แรงเลอร์คาโก้
ป้ายนี้มีคาโก้ให้ลุ้นเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้เป็นแรงเลอร์นะคะ คาโก้นะ ประมาณหนึ่งร้อยตัวนะลูกค้า สวยเหมือนเดิมค่ะ ใส่เที่ยวใส่ทำงานได้หมดนะคะ ผู้หญิงก็ใส่ได้ ผู้ชายก็ใส่ได้นะคะ
ด็อกเกอร์
โอ้ Dockers สวยอะเบนซ์ เดี๋ยวเอาให้ให้พี่เมฆรีดให้หน่อย เอา Dockers มา พี่เมฆรีดโยนมานี่ทำไมล่ะจ๊ะ พี่เมฆรีดให้หน่อย
ด็อกเกอร์
อุ้ยใหม่มากเลยตัวนี้ Dockers สีแบบ สีสวยมากเลยอะ
ด็อกเกอร์
Dockers เยอะพี่ เวทปอยอะออก Dockers เยอะอยู่แล้ว กระสอบ Dockers ล้วนก็แพงนะ อุ้ยตัวนี้ใหม่มาก แล้วทรงสวยมากเลยสี เนี่ยคุณพี่ Dockers นะคะ ผู้หญิงเอาไปทำทรงลุงนะพี่ เอาไปแก้เอวทำทรงลุงนะ
ด็อกเกอร์
สวยๆเลยค่ะ รุ่นนี้ ขากระบอกนะคะ
หลีมา อ่า
ใครเอารีวิวส่งฟรีส่งวันนี้ได้เลยนะพี่นะ อุ้ยตัวนี้สวยอะเบนซ์เอามาให้พี่เมฆรีดดิ เดี๋ยวรีดให้ดูนะพี่
อุ้ยนี่เท่ว่ะ Dockers
Dockers อุ้ยสวย
มุกอันนี้ Dockers ผ้าลินินวะ
โอ้ Dockers เยอะพี่
เหมือนลินิน
ดูดิ Dockers อย่างเยอะอะ อุ้ยตัวนี้ cargo ซี เค อุ้ยสวยอะ เบนซ์ไซส์เบนซ์เลยอะก็สวยเลยอะพี่
สามสองอ่ะ
ซี เค ค่ะ แล้วเป็น cargo ตัวนี้ อุ้ยสวยมากเลยอะ
สวยอันนี้สวยมากเลย
อืมเนาะ
ด็อกเกอร์
กระเป๋า
สวยมากเลยอะ เดี๋ยว ซี เค นะคะ ดูดิกระดุมยัง ซี เคเลยพี่
น่าจะไซส์มุกแล้วแหละ
หรอ
อืมล้อมคอดิโหอย่างเท่เลยมุก
สวยอะ ทับทับทับกันไปเลย ถ้าไปรับเองไม่ถ้าไปรับถ้าพี่มารับเองถ้ารับกระสอบรีวิวก็ลดไปสองร้อยแต่ถ้ากระสอบใหม่ไม่ได้ลดนะคะเพราะว่าหนูส่งฟรีเฉพาะกระสอบรีวิว เพราะว่าหนูเปิด เปิดกระสอบแล้วเฉยๆนะคะ ถ้ายกกระสอบใหม่ก็จะไม่ได้รวมค่าส่งนะคุณพี่นะ สามพันเจ็ด อุ้ยตัวนี้สวย American Eagle ค่ะ
อเมริกันอีเกิล
เข้ามารับได้นะคะ
อเมริกัน
เฮ้ย American Eagle สวยพี่สีแบบ สีมินิมอลนะคะ สายแคมปงแคมปิ้ง เนี่ยใส่ทำงานพี่ สบายสบายค่ะกางเกงเวสปอยขายได้ตลอดขายดีมากเลยนะพี่อันนี้ของเพิ่งลงเมื่อวานนะหนูเปิดรีวิวให้ลูกค้าแบบคนรอกันเยอะมากอุ้ยตัวนี้สวย
ทรงช่าง
ทรงช่างค่ะเออใครรับได้ทุกตัวนะคะ หรือใครจะเอากระสอบใหม่ก็สั่งได้เลยค่ะพี่มีของพร้อมส่งแล้วค่ะ
ด็อกเกอร์
อืม อุ้ยตัวนี้สวย ทรงสวยค่ะ ทรงช่างปะ
ไม่ใช่
มีกระเป๋าแบบโอ้สวยค่ะทรงสวยนะคะ
แต่สวยนะ
Wrangler ค่ะตัวนี้ Wrangler มีแบรนด์ให้ลุ้นเหมือนเดิมนะคะพี่อันนี้ลงแบบลงเมื่อวานล็อตใหม่ๆเลยนี่แต่ด้านหน้าก็พอนะพี่เมฆ
โอนาวีคาโก้
คาโก้มาอีกตัวหนึ่งแล้วไซส์หล่อด้วยตัวนี้คาโก้มีคาโก้ให้ลุ้นนะพี่ออกมากออกน้อยแล้วแต่นะคะแล้วแต่กระสอบนะ เพราะว่าคาโก้ล้วนอยู่ แปดพันห้าร้อย ตัวนี้เลอะนิดนึงเอาไปซักเอาพี่
ใช่แช่ออก
ไปซักเอาบางทีสีขาวมันเลอะแชมป์แชปค่ะตัวนี้แชป คาโก้มาอีกแล้วครับผม
สวยตรง
เห็นไหม มีให้ลุ้นนะคะ <coughs> ใครไม่อยากลุ้นก็ยกกระสอบคาโก้นะคะแต่ว่า แปดพันห้าร้อย หมดด้วย
ทอมมี่
มาดูกันทอมมี่ ทอมมี่ค่ะพี่ตัวนี้ทอมมี่ค่ะ ทอมมี่
อันนี้ลี
ลี เอาวะเอาวางไปเลย Wrangler ค่ะ Wrangler มี Wrangler Wrangler ใหม่ Wrangler
นอติก้า
อุ้ย Nautica ตัวนี้สวยมาก ผ้าสวยแล้วใหม่เลยป้ายห้อยเลย Nautica อุ้ยตัวนี้เท่อะพี่เจนไซส์พี่เจนเลยอะ สีเขียวแบบ camping อะสีเขียวสาย camping
สวยนะ
อืม ได้ประมาณหนึ่งร้อยตัวนะคุณพี่
ด็อกเกอร์
Dockers ค่ะโอ้ Dockers เยอะค่ะ
แก๊ปมก แก๊ป
แก๊ปมุก
แก๊ปจ้า เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ
เอามา
แบรนด์ทำราคาเอานะคุณพี่นะ
ลี
ลีสีดำค่ะ เออ เวทปอยขายได้ตลอดนะคะพี่จ๋าขายได้ทั้งปีเลย เนี่ยทั้งสองคนเนี่ย ที่รีวิวอยู่เนี่ยเห็นปะคนนี้ก็ใส่เวทปอยคนนี้ก็ใส่คาโก้นะคะ ซื้อลูกค้าจากกระสอบเวทปอยนี่แหละพี่ <laughs> เวลาลูกค้ามาเปิดก็ขอซื้อไว้นะคะ ขอซื้อไว้ใส่อู้
ซีเค
ซี เค อย่างหล่อเลยอะพี่อู้ ซี เค ได้ราคานะคะ ไม่ต้องห่วง แบรนด์นี้ใครๆก็รู้จัก ซี เค ค่ะ สองกล้องเนาะโอเค เอาไปรีดนะคะพี่ เอาไปรีดหน่อย ตัวไหนเลอะเอาไปซักนะคะ งานมือสองเนาะ มีเลอะบ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆก็เอาไปคลีนเพิ่มเติมได้นะคะโอ้โห Under พี่จ๋า Under ตัวนี้ Under อุ้ย Under อย่างใหม่อะ ใหม่มาก ตัวนี้ใหม่กริบ เออ ทำไม Under ผ้าใหม่ขนาดนี้เท่ว่ะ เนี่ยพี่ดู Under มีห่วงตรงนั้น ห่วงเล็กๆยังมีโลโก้ Under เลยอะ น่ารักมากเลย ลีค่ะ ใครรับรีวิวส่งฟรีได้ทุกตัวนะคะ ส่งวันนี้เลยนะพี่นะ จัดส่งได้วันนี้เลยค่ะ
ด็อกเกอร์
โอ้ Dockers เยอะแต่ตัวนี้มันเลอะนิดนึงพี่ ถ้าตัวไหนเลอะมันบางทีมันโดนฝุ่นโดนอะไรอ่ะพี่เอาไปซักเอานะ
บานาน่า
อืม Banana Republic ค่ะ
ไซบี
ด็อกเกอร์
Dockers เออ Dockers ทรงมันสวยอ่ะ Dockers ทรงสวยมากเลย ใส่ทำงานนะคะ ใส่เที่ยวก็ได้
แรงเลอร์คาโก้
แรงเลอร์คาโก้มาอีกตัวหนึ่งจ้า เจอคาโก้คัดแยกทำราคาได้เลยนะคะ งานก็จะออกประมาณนี้เลยพี่นี่ Dockers นะคะ Dockers กระสอบ Dockers ล้วนแพงนะอุ้ยคาโก้ตัวนี้เท่ว่ะ ของแบรนด์อะไรไม่รู้ กระสอบ Dockers ล้วนก็หกเจ็ดพันนะพี่ คือแล้วลูกนี้คือได้ Dockers อย่างเยอะเลยนะคะ มันจะมีสีนะพี่ไม่รีวิวสี พี่ใหม่เพิ่งทำ
นี่ก็ Dockers นี่สวยนะ
เวท กางเกงสเวตเตอร์ขายาวเพิ่งรีวิวไปอ่ะพี่มีคลิปอยู่นะขอดูได้อุ้ยตัวนี้หูสวยมากเลยพี่สีนี้ขอขอขอหน่อยเบน
ข้างหลังขาต่อข้างหลังขาต่อ
เออสวยอ่ะเป็นขาต่อของแบรนด์อะไรอ่ะ เออเท่ เดี๋ยวกางเกงสเวตเตอร์เดี๋ยวต้องรอรอถ้าจะ คาโก้อีกแล้วค่ะถ้าจะรอรีวิวลูกใหม่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเปิดให้พี่เพราะว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้เออลืมนะเดี๋ยวว่าจะสั่งว่าจะสั่งกางเกงสเวตเตอร์ก็จะลืม
ว่า คาโก้
โอนาวีคาโก้ค่ะ ดิก Dickies ต้องลุ้นพี่ Dickies ต้องลุ้นเอา Dickies ล้วนไหม Dickies ล้วนมีนะสองหมื่นสี่เอาไหมพี่ Dickies ล้วนของมาแล้วนะ สองหมื่นสี่นะ Dickies ล้วน แต่ถ้าเป็นกระสอบอื่นๆต้องลุ้นนะคะ ต้องลุ้น Dickies นะ บอกไม่ได้นะพี่ว่าจะมีหรือไม่มีนะ เพราะว่ามันเป็นกระสอบลุ้นนะคะ เอ๊ะทำไม ค้างเหรอเนี่ย ใช่ไหมคะ คาโก้ค่ะพี่ออกคาโก้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ประมาณเก้าตัวนะคะ
น้ำตาล
ลูกนี้
น้ำตาล อยู่ใน
ดูค่ะ คาโก้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์นะคะ
ฟิวเจอร์บอร์ด
มี Wrangler มีลี มี ซี เค จริง ซี เค มีสองตัวนี่ ซี เค ไปไหนอีกตัวหนึ่งวะ เหมียว ซี เค พี่มีสองตัวนะ อ๋อ ซี เค เป็นคาโก้ ซี เค คาโก้ตัวนี้ของจริงสวยมาก อันนี้ สามพันเจ็ดร้อย ค่ะ สามพันเจ็ดร้อย อันนี้ สามพันเจ็ดร้อย นะคะพี่ มี under มีอะไรพวกนี้ อันนี้ สามพันเจ็ดร้อย นะคะ ใครจะรับกระสอบรีวิว อ่ะ เดี๋ยวเบนซ์มาไอถือนี่ให้ดูหน่อย เหมียวก็ได้ เออ ถือหน่อย อันนี้เมื่อกี้แอบไปรีดมา พี่เห็นปะ อันนี้คือรีดแค่แบบนิดนิดนิดเดียว รีวิวว่างค่ะพี่ เออ รีวิวว่าง อ่ะ ดูตัวนั้น คือถ้าพี่เอาไปรีดให้มันเรียบขึ้นน่ะ เห็นปะ เนี่ยพี่ อันนี้คือหนูเอาไปรีดนิดเดียวเองนะ เออเออเบนซ์เดินไปเอาตัวนู้นมา เดินไปเอาตัวนู้น เออ เห็นไหม รับได้ค่ะพี่รีวิว พอแล้วรีดแค่ข้างหน้าก็พอรีดยัง เนี่ยพี่คือหนูรีดแบบเตารีดไอ้น้ำแบบธรรมดาเนี่ยซื้อมาหกร้อยเอง <laughs> เอามารีดให้ลูกค้าดูนะ พอแล้วพอแล้วเบนซ์เอามาเลย เดี๋ยวให้ดู
จะบอกข้างหน้าเลย นี่ข้างหลังนี่
อืม เห็นปะ พอรีดแล้วมันก็สวยขึ้นพี่
ข้างหลังครับ
นี่ยังไม่ได้รีดให้เรียบเลยนะ เออ เห็นไหม <laughs> รีดแบบเร็วๆอ่ะ เออ ประมาณนี้นะคะ พอรีดแล้วก็ดูดีขึ้นนะคะ จากที่ไม่ได้รีดเนาะ อ่ะ ถ้าพี่เอากระสอบนี้ส่งฟรีนี่ได้คาโก้เก้าตัว ติดคาโก้มาเก้าตัว ว่างค่ะพี่ พี่ว่างนะ รีวิวว่างเอาไหมคุณพี่ รีวิวว่างนะ เนี่ยได้ตามนี้เลยค่ะ กระสอบรีวิว ถ้าพี่รับ พี่โอน สามพันเจ็ดร้อย บาทได้เลย เดี๋ยวส่งให้วันนี้ อ่ะ โอเค รับเนาะ โอเค คุณพี่แคปหน้าจอทักแชทเนี่ยพี่ดูดิ อ่ะ ดูรีดกับยังไม่รีดสิ อันนี้รีด อันนี้หนู หนูไปรีดเมื่อกี้ แล้วอันนี้คือยังไม่รีด <laughs> ดูดิ ยับยุยี่เลยนะคะ อ่ะ อ่ะ โอเค รีวิวหนูขายแล้วเนาะ ใครจะสั่งกระสอบใหม่สั่งได้เลยนะคะ แคปหน้าจอได้เลย ป้ายส้มนะคะ พี่ๆ ขอบคุณค่ะค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล ใครสนใจนะคะ นี่แคปหน้าจอได้เลยกางเกงเวทปอยป้ายส้มนะคะ พี่หูดูดิ รีดแล้วสวยเลยนะคะ เอาไปรีดหน่อยจะได้สวยๆนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ สามพันเจ็ดร้อย บาทสนใจแคปได้เลยนะคะ